สวัสดีครับสมิทครับวันนี้แนะนำสินค้านะครับเป็นเครื่องวัด สารอาหารในดินนะครับมีทั้งหมดด้วยกันสามตัวนะครับตัวที่หนึ่งนะครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น สี่ in หนึ่ง นะครับเป็นเครื่องวัด วัด npk นะครับสารอาหาร npk นะครับแล้วก็ pH นะครับวัดค่าความเป็นกรดด่างนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ยังสามารถวัดแสงแล้วก็วัดความชื้นได้ด้วยนะครับตัวนี้ไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับเพียงแต่นะครับผลัก ผลักตัวตัวเนี่ยครับตัว เขาเรียกว่าตัวปุ่มของมันไปในที่วงไปที่ที่เราต้องการวัดนะครับ ก็สามารถวัดได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับวัด pH ได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับถ้าเจ็ดก็คือเป็น เป็นค่าเป็นกลางนะครับถ้าน้อยกว่าเจ็ดก็คือค่าดินของท่านมีลักษณะเป็นกรดนะครับถ้ามากกว่าเจ็ดก็คือดินลักษณะของท่านเป็นด่างนะครับท่านก็สามารถเอาไปวัดลักษณะของดินได้นะครับรวมถึงวัดค่า npk นะครับวัดค่าไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับว่ามีมีค่าเท่าไหร่นะครับมันจะมีตัวนี้แจ้งได้เป็นระดับหนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่งก็คือตัว สารอาหารของท่านนะครับน้อยนะครับท่านต้องใส่ปุ๋ยเยอะหน่อยนะครับถ้าสองก็คือเป็นค่า สารอาหารในดินของท่านมีลักษณะเป็นปกตินะครับก็ใส่ปุ๋ยตามปกติของท่านนะครับส่วนถ้าระดับสามมากเกินไปนั้นท่านก็ไม่งดการใส่ปุ๋ยชั่วคราวแล้วก็ลดน้ำนะครับแล้วก็ดูสักการสังเกตนะครับว่าระดับปุ๋ยนั้นมากเกินไปหรือเปล่านะครับส่วนวัดแสงวัดความชื้นนั้นก็สามารถผลักแล้วก็ดูดูจากมิเตอร์ได้เลยนะครับตัวนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับตัวนี้เป็นเป็น npk กับ pH เหมือนกันแต่เป็น ทู in วัน นะครับวัดได้แค่ค่า pH กับ npk เท่านั้นวัดสารอาหารได้เท่านั้นนะครับในกรณีที่ท่านไม่ต้องการวัด แสงหรือว่าความชื้นท่านเอาตัวนี้ไปนะครับก็ก็จะประหยัดนะครับเป็นตัวที่ราคาประหยัดลงมานะครับมี ไม่ใช่แบตเตอรี่เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่สลับผลักผลักปุ่มนะครับ วิธีการวัดค่าก็คือเหมือนเหมือนตัวนี้นะครับอันนี้ สี่ in หนึ่ง ตัวนี้ ทู in วัน นะครับ สอง in หนึ่ง นะครับทั้งสองตัวนี้นะครับเวลาท่านจะวัดนะครับ เวลาท่านจะวัดนะครับควรจะพรวนดินให้ดินนั้นมีความนิ่มนะครับหรือว่าวัดวัดหลัง หลังรดน้ำต้นไม้แล้วนะครับรดน้ำแล้วแล้วก็พรวนดินเอาไว้สักครู่ค่อยไปวัดนะครับแล้วก็ควรวัดหลายๆจุดเพื่อดูค่าเฉลี่ยของ ของ pH หรือค่าสารอาหารในดินนั้นแล้วก็หลังจากวัดแล้ววัดลงไปก็ทิ่มประมาณห้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ เลิกใช้แล้วก็ทำความสะอาดแล้วเก็บให้เรียบร้อยนะครับอายุการใช้งานก็จะนานขึ้นนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นนะครับทดสอบสารอาหาร npk นะครับ มีลักษณะเป็นแคปซูลนะครับก็คือทดสอบ pH กับ npk ได้นะครับตัวนี้นะครับก็คือแต่ละแต่ละสีนะครับก็จะทดสอบทดสอบเอ่อแร่เฉพาะตัวนะครับเขาทดสอบ pH ทดสอบไนโตรเจนทดสอบฟอสฟอรัสทดสอบโพแทสเซียมนะครับวิธีการก็คือนำดินมานะครับผสมน้ำแล้วก็ เอาวัสดุทดสอบนั้นนะครับ แกะลงไปแล้วคนแล้วก็เทียบสีนะครับ เทียบสีนะครับ มันก็จะมีว่าระดับสีอยู่ตรงไหนก็คือ เราก็สามารถทราบค่า ระดับกรดด่าง แล้วก็ทราบค่าไนโตรเจนฟอสฟอรัสของโพแทสเซียมของดินตรงนั้นได้นะครับ หนึ่งชุดนะครับ แต่ละอย่างวัดได้สองครั้งนะครับ เพราะว่ามีมีสองแคปซูลนะครับ นี่คือทั้งหมดก็คือในส่วนของนะครับ วันนี้แนะนำทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ในส่วนของที่หลักๆคือวัดไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม แล้วก็ pH แล้วก็รวมถึงแสงความชื้นนะครับ ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อมานะครับ วันนี้แนะนำสินค้าเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ